เพื่ออะไรครับต้อง
ลงมาทางหนูแน่ลงมาทางหนูแน่
ขอ เฮ้ยครับผม ครับ
หัวโปกอวดดี
ใส่คอเสียงคนสิบทีมกันเลยแล้ว
อีเป็ด
วันนี้ขออนุญาตหยิบยืมบทเพลงของพี่ชายครับต้องบอกว่าเป็นที่โด่งดังในตอนนี้ด้วยครับยินดีกับพี่ชายด้วยนะฮะใส่ว่าสิบทีมกันนะฮะ
ไปเก่งโตฉัน
หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ข้างมีแต่ขี้ในแล้วจึงได้คือมาเป็นลายบางสิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั่งว่าหัวใจสวอยร่างกายยังสั่นแต่ที่ว่าเขาไปกันบ่ได้ นี่ตาชิบุว่าทีมกันมา ใส่ว่าสิบ่ติดกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
มันไปเอาจับมือ
ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เรา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จน ใจบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพก็เลยไปบอกมีอะไรเพียงทอง เห็นจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้ซาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เรา จับหุ่นเราวันนี้ ไม่ชิวหรือว่าเป็นยังไง ห่วงสัญญา ความพาจน ไปด้วยใจบ่หวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮาใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน
จ๋า ใครชื่อน้องไล่ครับ นี่เมียสิกลับบ้านแล้วนะครับไปล้านนะครับกลับบ้านดัวเด้อน้องไล่น้องไล่ น้องไล่ในลูกผู้ใดวะ น้องไล่น้องไล่ ได้ยินเสียงประสานได้ยินเสียงบอกจากไอ้เบิ้ลอย่าลืมไปหาแม่นะครับที่ร้านหลังนะบ่ ที่ไหนก่อน แม่ถ่ายอยู่ร้านนะ แม่ถ่ายอยู่ทั้งนานนะละน้องไล่เด้อประกาศนะเด้อ ครับผม ครับผม ช่วงนี้ก็นะฮะถึงช่วงเพลงช้าไปแล้วนะครับวันนี้ก็มอบบทเพลงเร็วนะฮะมาฝากหลายเพลงแน่นอนครับวันนี้เต็มที่กับเบิ้ล ปทุมราชแน่นอนครับผมจะยาวไปถึงเที่ยงคืนนะฮะ5 นาทีบรรลุธรรม